สาวคนสนิทหนุ่มกะลาเปิดใจครั้งแรกพร้อมพูดชัดรอฟังอีกฝ่ายดีกว่า จากกรณีหนุ่มกะลาหลังออกมาประกาศหย่าจูนเพ็ญชุลีคู่ทุกข์คู่ยากที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น จนเวลาผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนรักถึงทางตันไปไม่ไหว จากปัญหามือที่สามที่กำลังเป็นข่าวดราม่าอยู่ในขณะนี้ถึงขั้นฟ้องเมียน้อยหนุ่มกะลาถึง สิบ ล้านบาท ล่าสุดสาวคนสนิทของหนุ่มกะลาที่ถูกโยงข่าวเป็นมือที่สามได้เปิดใจในรายการหนึ่ง เมื่อถามว่าอยากชี้แจงอะไรไหมเจ้าตัวก็ตอบว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวรอทางนู้นเขาดีกว่า เดี๋ยวเขากำลังจะชี้แจงของเขาอีกรอบ ให้ทางนู้นเขาเป็นคนชี้แจงดีกว่า เมื่อถามว่าทางนั้นจะฟ้องในมุมของเจ้าตัวจะว่าอย่างไรสาวรายนี้ตอบว่า คือเราให้ทางนู้นเขาชี้แจงพี่ว่าพี่ยังไม่ชี้แจง กับคำถามว่าไปคุยกับทนายฝั่งนั้น เขาบอกว่าจะฟ้องสิบล้านสาวคนนี้ตอบว่า รอให้ทางนู้นเขาชี้แจงดีกว่าพี่ก็อยู่แบบนี้แหละ เอาเป็นว่าพี่ไม่พูดอะไรดีกว่ายังไม่พร้อมพูด